วิถีชาวบ้านบ้านนานะครับ การเอาผึ้งเล็ก ผึ้งมิ้มครับชาวบ้านเรียกผึ้งมิ้มด้วยกับมะพร้าว โดยใช้ควันนะครับ แต่ว่า ตัวของตัวมิ้มเนี่ย ตัวผึ้งเล็กเนี่ยครับ มันก็ไม่ตายด้วย ใช้ควันนะครับ เป่าแล้วก็เอาไปใกล้ๆกับ รังนะครับ แต่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เป็นความชำนาญเฉพาะตัว เอาไปควันไปใส่สักประมาณ สองสาม นาทีนะครับ แล้วก็ตัดรังลงมา แล้วก็มาเขี่ยตัว ตัวแม่มันนะครับ ออก ครับ แต่ตัวแม่มันก็ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวมันก็ไปทำรังใหม่ รังที่ ไปเอามาเนี่ยครับ จะรังยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ จำนวนตัวก็ไม่เยอะ ครับ รังกำลัง กำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวแม่ ตัวแม่มันก็บินไปสร้างรังใหม่ครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ใครโลกสวยก็กดผ่านได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวผึ้งไม่ตายนะครับ ครับ <coughs> ตอนนี้ รังผึ้ง รังผึ้งมิ้มครับ เหลือแค่นี้